โอเคทีมผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะชนะกี่ตาโอเคไปลุยกันเลยเซบิโอเซบิโอโอ้โหอย่างเอาแล้วคอบมาสองคนซัดเลยอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยอ่าโดนแล้วหนึ่ง โดนอีกหนึ่งโอ้โหเกมต่อไปคือมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะโอ้โหไอ้คียทีมนี้ก็ไม่ต่างจากเราเท่าไหร่นะผมมีมาดินี่พามด้วยโอ้โหเอาวะคือเราจะเจอคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆของของทุกครั้งนะนี่นี่อันนี้เกมที่สามแล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเฮ้ยเอาชิบหายแล้วกู

เฮ้ยโหสไลด์เลยเหรอโอหเกือบโดนเอาว่ะไอหมอนี่เก่งอยู่นะเก่งอยู่โอ้โหใช้สูตรด้วยเอาโหอะไรวะน่ะฮ้ย่ะโหเจ๋อ เอาคืนหน่อยดียูเซบิโอมาดีตั้งใจเล่นพุรโค้ดแบบเนี้ยอะไรเมื่อกี้ต่อให้นี่ไงล่ะยกขยุนรับแม่งเลยได้ด้วย หูประติก,กิจโย่โวยน์ครับบบนโยนครับผ่นบนบานไปว่าตัวแมงง่งอ่ะโอ้โอาาโโ่และซาร่าด้วยเกือบโดนอย่าอย่าเดี๋ยวมันรอคาซิยาสอย่างนั้นเหรอมันจะไล่เอาเรื่องวะ่ะหัวแล้วยิงเลยเหรอขยันสไลด์เหลือเกิน โเวไปแล้วโยนครับไปแล้วจังหวะนี้ปึ๊บเฮ้ยอะไรอะลำหน้าเหรอเอาเวแล้วอุ๊ยล้ำหน้าซาลาซาลาเหรอ นี่ไงหล่ายูเซปิโอุ้ยูอะไรอ่ะออ้ยหนาวหูยิงเซฟได้อีกเข้าบอลชัวร์มากเอ็มบัโอ้โหแล้วยิงเลยหรอ เอาเอาแกกูต่อยเา้ะเดี่ยวกระชากทั้งวันเลยเอาแล้วได้บอลด้วยเฮ้ยสวยนี่ละโดนกูละล่ะไปเลยบุตาเกนยอบูตาเกนอโอพอดีนานนึง เอาเลื่องว่ะนี่ไงละโดนแล้วล่ะจังหวะนี้โดนแล้วล่ะมาดี้ยนครับมาดีวะสู้เว้ยมีสองตัวเทพโอ้โหิาล ด,นะดีๆดะกีดีดวยโอเคเลวหูมาดีดีด้เฮ้ยนี่อะไรโยนครับอีงแม่งเลยอ้โยนครับแม่งระเอกว่ะเกมนี้เทพประบุตนะฮะ มาดิมาดิโยนครับบอกมาดิโว้ยโอ้โหแดงบ้าเาเรียบร้อยแดงแต่ออกเกมไปเลยเกมที่สามมันกผ่านไปแล้วโอเคไปเจอกันเกมต่อไปเลยโอเคเกมสุดท้ายนะฮะและเป็นเกมที่ยากที่สุดโอ้โหเอว่ะลอนโดยังเจอโยนครับกับมัตเทิุสอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนใครลงมามัตเทิุต And I'm joined for expert analysis by Stuart Robson and getting ready for a potentially thrilling contest. It's the Vipers, the big that wants to play an attractive brand of football. What more could you ask for? Uy! They've blocked the game. Wait. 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 ยาโอเคสวยไปเลยยูเซบิโอยูเซบิโอทักเลยโอ้โหโอ้โหจิบหายแล้วดวงกูโอโ้โหเยอะโดนเลยจากจะได้ยิงถูกแต่โรนัลโดว่ะนี่ยูเซบิโอไว ได้อยู่ยเ,เย้ยโอ้โหไม่น่ารีบเลยคือวิ่งกลับบ้านเลยมั้งเอากดผิดเย้ยกดผิดมันกันได้ไปแล้วเนีน่ย นี่ไงล่ะได้อยู่มาแล้วกาลินชากาลินชาวิ่งกาลินชาวิ่งปุ๊บตัดเข้ากลาง <c oughs> อุย้ยโอ้โหโกเมส <c oughs> มาดิมาเทอุสโอ้ชื่อเขาเทพเลยมาเทอุสโอ้ทิตเตโน่ผิวหันเร็วว่ะ

เฮ้ยจันโอ้โหต้องแดงแล้วป่าวจริงอ่ะโอ้ยเซฟได้ไงวะยิงยิงสวยเลยแต่มันรู้ดีว่ะไอหมอนี่เกมรับมันดีมากเลยไอ้คนเนี้ย เฮ้ยเอาโหเกือบโดนโหมันได้หมกแล้วมครึ่งแรกโหหมดครึ่งแรกวุฒิสกอร์หนึศนย์นะครับ มาเริ่มขึ้นหลังแล้วมีการเปลี่ยนแขงจากโค้ดนิดหน่อยนะฮะมันจะเปลี่ยนเลยจริงแล้วเฮ้ยโอ้โหมงาที่อะไรสัตว์กูเอาเหมือนกันมาดิไม่เข้าบอลเหรอเุ้ยโอ้โหเฮ้ยมันมียูเซเบีโอเลเว้ยหายแล้วกูโอ้โหเกือบ Mếu mà gắn với tôi đã từng vantage một cái set piece. Miu xe biểu thêm Ta mỹ hai bà. Ô โโอ้หเกือบโดนโอ,อืเอ,อเอาหน่อยเว้ยยูเซบิโอโห,โหกาดนี้ทำได้โคตรตึงครับเหมือนตั้งใเล่เลยนะผมจะพูดน้อยหน่อย เอาชิบหายแล้วเออสวยอืมยละอสโออ้หม,มาดีบูตาเกนโย โชว์เลยดูโกดดูพวเตมบลืดเดแบบมูตากนโยได้โชว์แล้วว่ะสวยมูตาเกนโยชนะได้ชนะได้ตอนเนี้ยเกมรับดีก็จริงมันยังไม่ดีพอฮะนี่แหระสวยอยู่เซ่วิ่งเลย ยูเงีิไม่วิ่งลยว่เวานี้โข่เกมรับมันแน่นจัดเลยนะนี่ไงล่ะเกมบุกเขาไม่ค่อยมีอะไรมากดวย โอ้โหจะกระชากนหน่อยนี่แหละโคตตั้งใจยิงแม่งเสาแรกเลยวโอ้โหมาดิโคตรตั้งใจเล่นน่ะตาเนี้ย ยัต้หายแล้วมันมาอีกแล้วอะไรอะไรมุกเดิมๆเขาบุกแล้วครับเข,าบ,บขาบุกยับเลยเออยูเซบิโอ4-1เรียบร้อยโอ้ทุกครั้งที่ได้บอลเนี่ยคือแบบแทบจะกั้นหายใจแล้ว4-1 <c oughs> แล้วน่าจะ น่าจะอยู่แล้วตอนนี้แปดเก้าแล้วไม่มีทางยิงทันแน่นอนโอเคหมดเวลานะครับโอ้ยะโอ้ยโอ้ยยูเตนิโอแฮตถิกแล้วหรอเชี่ยอย่างเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยนี่นะครับชนะสี่ตาติดนะครับผมเกมแรกนะสามศูนย์นะผมเกมที่สองหกศูนย์ เกมที่3เนี่ยสามประตูตอนหนึ่งเกมที่4เนี่ยสี่หนึ่งโคตรตึงโอเคเรามาดูของรางวัลกันเลยว่าเราจะได้อะไรยังไงโบ้โอ้ของรางวัลได้แค่นี้คือแพ็คมันก้อนกระชิบเรียกได้ว่าก,ากากเลยนะแต่คือไอ้แพ็คไอ้แพ็คพาวในประมาณสองหมืนม่นห้าอีกอันหนึ่งก็สองหมื่นห้าเหมือนกันแพ็โก้ในเจ็ดพันห้าครับผมผมนึกว่าจะได้นู่นน่ะจัมโบ้แลมพวกแพ็คก็แสนอะไรเงี้ยโอ้โหแต่ด,ดูดูแพ็คที่ได้กูเล่นมาทำไม โ okay, อเคไม่เป็นไรไปอนโงมากันเลยยังไงกูจะได้อะไรไมนี่ยมันจะคุ้มเมือ่อกูลงทุนไหมเนี่ยถือว่ามีไฟอยู่ยังไงโอ้โหไม่มีแม้แต่ไฟกูค,คาดหวังอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โทวนหน่อยดิโชว์หน่อยเนี่ยอัดคลิปชนะสี่ตา เฮ้ยเอาอินฟอร์มมาเฉยโปรตุเกสตองหน้าใครวะเนี่ยเปาลินโยไม่รู้จักหายได้บอ่ออไปพอนโ,โ,โหดโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนะจากการเล่นฟุตดโบ โอเคก็จบเพลงเท่านี้นะสำหรับ Footdraft Battle นะครับผม <Yahoo! S 1> เคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ